สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะฮะผมพามารู้จักกับปืน Glock สิบเก้า งานจากค่าย KUZEY นะครับ เป็นปืน blank gun สองตัวนี้มาใหม่ครับเพื่อนๆครับ เป็นสีเขียวนะครับ เป็น โอ ดี โอ ดี Green นะครับ สี two-tone นะครับ เฟรมล่างจะเป็นสีดำนะครับ ปืน Glock ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตัวนี้เฟรมล่างจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับเพื่อนๆครับ จะมีทั้งหมดสี่เฉดสีนะครับ ก่อนหน้านั้นเรารู้จักกับตัวสีดำแล้วก็สีเงินเงา นี่คือสีดำนะครับ ที่มาเริ่มต้นตัวนี้คือตัว original นะครับ และเมื่อประมาณ สาม เดือนที่แล้ว เรามีตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นสี Two Tone และวันนี้เขาพาเพื่อนใหม่มาอีก สอง ตัวนะครับ เป็นสีเขียว โอ ดี Green แล้วก็สีเขียว โอ ดี Tan นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ สวยไหมนะครับ ด้วยความที่เป็นปืนจากตุรกีผลิตนะครับ งานก็อาจจะดูเนียนๆนิดนึงนะครับ มีโลโก้ Glock เก้าคูณสิบเก้า ออสเตรเลียด้วยนะครับ ตัวบนเป็นสีทราย ตัวล่างเป็นสีเขียว เขียว เขียว <laughs> ตอนนี้มีทั้งหมด สี่ สี ที่เรามานำเสนอให้เพื่อนๆในรีวิววันนี้ ตัวสีทรายกับสีเขียวนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย บาท จะแพงกว่า สองร้อย บาทนะครับ มันมีเรื่องของวัสดุเรื่องสี Cerakote ที่เขาทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัวสีดำยังคงราคาเดิมในโปรโมชั่นเดิมนะครับ ก็คือ แปดพันห้าร้อย บาท แถมลูกหนึ่งกล่อง อย่างนี้นะครับ แปดพันห้าร้อย แถมลูกหนึ่งกล่อง แถมแม็กให้สองตัวนะครับ ทุกตัวที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้จะเป็นโปรเดียวกันหมดเลยนะครับ หนึ่งปืน แถมหนึ่ง magazine เอ้ยแถมสอง magazine นะครับ แล้วก็มีลูกให้หนึ่งกล่อง สีดำ สี two-tone บรอนเงินนะครับ สี two-tone เขียวดำ แล้วก็ทรายนะครับ ทรายดำ ทั้งหมดนี้ที่เพื่อนๆเห็นในราคาโปรโมชั่นเดียวกันหมด เดี๋ยวผมจะวางให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ สีเขียวนะครับ ให้เพื่อนแคปหน้าจอนะครับ ตัวนี้ เพื่อนๆครับ ชอบสีไหนสามารถแคปหน้าจอได้ ลูกกระสุนวันนี้เราจะเอามาเรียงให้ทั้งหมดสี่แบบเลยนะครับ เพื่อนๆครับ สี่แบบเลย เพราะว่าตัวปืนเนี่ยมันสามารถยิงลูกได้ทุกยี่ห้อนะครับ ได้ทุกยี่ห้อ วันนี้เดี๋ยวดูเรื่องลูกนี้เองนะกล้องนะ อันนี้เป็นออกกุซานนะครับ สี่ร้อย บาร์นะครับ มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นออกกุซานปลอกเงินนะครับ ปลอกเงินนี่ก็จะยิงดีนะ ยิงยิงไม่ค่อยติดขัด ไม่มีแทบจะไม่มีติดขัดเลยนะครับ ทุกปืนทุกยี่ห้อนะครับ ออกกุซานตัวนี้ปลอกเงินนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หรือจะเป็นตัวยาสโก สี่ร้อยห้าสิบ บาร์ ตัวนี้นะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่อนข้างแรงนะตัวนี้นะ เสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วนตัวนี้บุกติ สี่ร้อยสามสิบ บาร์ พันสองร้อย บาท ตอนนี้คือแถมหมดนะครับ ความหมายคือไม่ได้แถมซื้อปืนหนึ่งตัวแถมลูกสี่กล่องนี้ไม่ใช่นะ คือปืนหนึ่งตัวเนี่ยเพื่อนๆครับ เลือกสีเอานะ ชอบตัวไหนเดี๋ยวให้กล้องแคปหน้าจอ แล้วเพื่อนๆสามารถบอกได้ว่าจะเอาลูกปลอกสีทองหรือสีเงิน แต่ถ้าโดยทั่วไปผมจะแนะนำเป็นตัวปลอกสีเงินแบบนี้นะครับ ปลอกสีเงินแบบนี้ ณ เวลานี้นะ เพราะว่ามันลดอาการการติดขัด หัวมันมนมานะครับ หัวมันมนมาแบบนี้ ไม่ได้ว่าเชียร์แขกนะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ที่คนนิยมใช้ก็คือ สี่ร้อยสามสิบ บาร์ หัวมันเป็นหัวสีเขียวแบบนี้ มันหัวสีเขียวเหมือนกันนะครับ ปลอกสีเขียวนี่ไม่ใช่หัวกระสุนนะครับ มันเป็นจุกพลาสติกเนี่ยเขากากบาทไว้เพื่อให้มันเปิดออกเวลาเรายิงนะครับ เพื่อนๆผมกำลังจะบอกว่าเพื่อนๆสามารถเลือกลูกได้ว่าจะเอาลูกสีอะไร ในราคาโปรโมชั่นนะครับ อ่ะ ในราคาโปรโมชั่นของนัด แปดพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นสีดำกับสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้นะ แปดพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นสีดำกับสีบรอนซ์เงิน แถมลูกหนึ่งกล่อง แม็กสองตัว แต่ตรงนี้ถ้าเป็นสีเขียวกับสีทราย ขอนิดนึง ขอเพิ่มราคาเรื่องเรื่องราคาต้นทุนนะครับ เขาแพงกว่า สามร้อย บาท แต่ผมขอแค่ สองร้อย พอ นั่นก็คือ อันนี้เราขอแค่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆชอบสีไหน เพื่อนๆก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ อ่ะ สีเขียวก่อน แล้วก็สีเขียวนะครับ แคปหน้าจอ เดี๋ยวเราแคปหน้าจอผมจะมาพูดเรื่องรายละเอียดให้นะครับ ให้กล้องค่อยๆจับทีละตัวทีละตัวนะครับ อ่า อันนี้สีทราย ถ้าเป็นตัวสีเขียวกับสีทรายจะมีโลโก้ ผมลืมบอกไปจะมีโลโก้เป็น pad นะ เป็น pad เป็น arm นะครับ ตีนตุ๊กแก แปะตรงเสื้อ แปะตรงหัวไหล่ได้นะครับ เป็นโลโก้ของ เอฟ บี ไอ เจ้าสองตัวนี้นะ เจ้าสองตัวสีเขียวกับสี สีเขียวกับสีทรายนี้นะครับ มีโลโก้ตัวนี้แถมให้ ลูกกระสุนก็เลือกได้ว่าจะเป็นปลอกสีอะไร เดี๋ยวผมจะทดสอบให้นะครับ ตอนท้ายคลิป อ่า ต่อไปสีดำนะสีดำนี่ก็จะเป็นตัวสีดำ original ครับ เก้าคูณสิบเก้า ออสเตรเลีย ตัวสีดำนี่ขายดีอยู่แล้วเนาะ ขายดีตลอดกาลอยู่แล้วนะครับ สีสวยนะครับ original ก็คือจะเป็นโลโก้ Glock ที่ด้ามปืนนะครับ โลโก้ Glock นี่ครับ โลโก้ Glock สิบเก้า ออสเตรเลีย เก้าคูณสิบเก้า แล้วก็ตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวนี้จะมีไฮไลท์อยู่ตรงที่ปุ่มปลดแม็ก คันแขวนสไลด์หรือตัวปลดสไลด์พวกหมุดที่จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ลำกล้องจะเป็นสีเงินเงา แต่ตัวสีบรอนซ์เงินกับสีดำราคาเท่ากันนะครับ มาโอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวสีทรายนะครับ สีทรายก็จะเป็น อ่า จะคล้ายๆกับสีดำสีบรอนซ์เงินทุกอย่างนะครับ แต่ตัวสไลด์นี่เป็นสี Cerakote สีทรายมา ฝั่งนี้ เพราะเขาแถมโลโก้ เอฟ บี ไอ ใช่ไหม ฝั่งนี้เขาก็จะมีโลโก้ เอฟ บี ไอ แล้วก็ตาของ เอฟ บี ไอ ตัวนี้ติดตรงที่ตัวปืน เฉพาะสองสีนี้นะ เท่านั้นนะครับ ที่เราเลือกเข้ามาขาย จริงๆมันมีสีดำกับสีบรอนซ์เงินนะ แต่มันดูไม่ค่อยเนียนนะ ส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอฟ บี ไอ โอเค เรายังแยกได้ว่ามันเป็นคือ เอฟ บี ไอ นะครับ ถ้าสีเขียวก็มีโลโก้ เอฟ บี ไอ แล้วมีตาตัวนี้แถม แต่ถ้าเป็นสีดำนะครับก็คือสองตัวนี้จะเป็น original เลยนะครับเหมือนปืนจริงทุกอย่างก็จะเป็นโลโก้เก้าคูณสิบเก้าส่วนสีเขียวกับสีทรายก็มีโลโก้เก้าคูณสิบเก้าเหมือนกันทั้งหมดนะครับอยู่ที่ว่าเลือกสีไหนถ้าเป็นสีเขียวกับสีทรายแพงกว่าสองร้อยเอางี้ก็แล้วกันนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันครับเดี๋ยวเราจะยิงทดสอบกันแล้วนะครับน้ำหนัก น้ำหนักตัวปืนนะครับ อ่าเอาพระเอกดีกว่า สีทรายนะครับ น้ำหนักตัวปืน
เจ็ดร้อยเก้าสิบสองกรัม
เจ็ดร้อยเก้าสิบสองนะครับถ้าเป็นสี สีทรายเจ็ดร้อยเก้าสิบสองเขาบอกเขาบอกว่าคู่มือนะเพื่อนๆครับ รายละเอียดคู่มืออยู่นี้นี่ครับขนาดน้ำหนักอยู่นี้หมดนะครับ เก้า พี เอ เค ความยาวนะครับความสูงอ่าบรรจุตัวนี้ครับ เขาบอกว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบสองอันนี้อันนี้คู่มือบอกเจ็ดร้อยเก้าสิบ อ่าตัวแมกกาซีนบรรจุนะครับสิบสี่นัดในนี้บรรจุสิบสี่นัดได้จริงไหมจริงนะครับอันนี้บรรจุได้สิบสี่นัดจริง อ่าลูกกระสุนกล่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบนัดนะครับห้าสิบนัดที่แถมไปในโปรโมชั่นไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองบรรจุสัก สิบสี่บวกหนึ่งนี่คือบวกในลำกล้องนะเพื่อนๆนะ ขออนุญาตเอาลูกออกจาก กล่องก่อน แหมเดี๋ยวเรามาลองดูนะ เคยมีคนทักมาใน ในข้อความเหมือนกันว่ามันบรรจุได้กี่นัดจริงๆแล้วคู่มือบอกบรรจุ สิบสี่นัดแต่ทำไมเขาบรรจุได้แค่สิบสอง สิบสามนัดบางทีคือเขาอาจจะ กดสปริงไม่ไม่ไม่แน่นพอนะอันนี้เดี๋ยวผมลองให้เลย นะครับ นี่ผมเอาลูกกระสุนออกจาก แมกกาซีนนะ สิบห้านัดนะครับ ตอนนี้ผมบรรจุไปแล้ว สิบเอ็ดนัดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ นี่ครับ สิบสี่นัดนะขออีกนัดหนึ่ง ไม่ลงแล้วครับเพื่อนๆครับสิบสี่นัดจริงๆคำว่า คำว่าสิบสี่บวกหนึ่ง สิบสี่แล้วบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งคือ ขออนุญาตนะ ปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์ สิบสี่บวกหนึ่งคืออย่างนี้ครับ ป้อนเข้าไปหนึ่งลูกหนึ่งนัดก่อน ปลดออกมา เติมเข้าไปอีกหนึ่งนัด นี่คืออย่างที่คู่มือบอกครับ สิบสี่บวกหนึ่งเอาตามนี้นะนะครับสิบสี่บวกหนึ่งบวกเข้าในลำกล้องอีกหนึ่งนัด ขออนุญาตคัดออกมานะครับคัดออกมา โอเคเรามาดูว่าถ้าบรรจุลูกกระสุนเต็มแมกกาซีนแล้วน้ำหนักจะเท่าไหร่
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด
แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดจากเจ็ดร้อยเก้าสิบก็ขึ้นมาอีกประมาณขีดหนึ่ง ประมาณหนึ่งขีดนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่เรามาวางตัวนี้คือ ผมก็จะบอกว่านะครับ ใครที่ซื้อปืน blank gun กับเราเราทางที่ร้านนะครับห้างหุ้นส่วน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปางของเราเนี่ยเราจะมีใบกำกับการซื้อชื่อลูกค้าอะไรนะครับบัตรประชาชนอะไรปืนยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรโปรโมชั่นอะไรสีอะไรนี่คือรายละเอียดของตัวปืนเขาเรียกว่าใบกำกับผมก็จะลงรายละเอียดของปืนกระบอกนี้ทั้งหมดนะครับพร้อมหมายเลขปืนที่อยู่ serial number ที่เสียภาษีเข้ามาอย่างถูกต้องนะตรงนี้นะให้ในใบกำกับด้วยนะครับ พร้อม คู่มือเดินพร้อมคู่มือของปืนที่มาจากโรงงานนะ เป็นใบคล้ายๆกับใบคุมปืนเวลาเดินทางนะครับเวลาเดินทางเวลาเราส่งออนไลน์ให้คุณลูกค้าคุณลูกค้าจะได้ใบกำกับตัวนี้ไปด้วยนะครับพร้อมกับเราจะแนบ เอกสารสำเนานะครับเป็นใบอนุญาตค้าสิ่งเทียมอาวุธหรือใบปห้าของที่ร้านอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับร้านเราขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีเสียภาษีถูกต้อง <laughs> นะครับ แนบไปด้วยนะครับให้กับคุณลูกค้าสบายใจว่าปืนที่เราเนี่ยขายไปเป็นปืน blank gun นะครับแล้วเป็นปืนที่ถูกกฎหมายความหมายคือปืน blank gun เนี่ย เราทางผู้นำเข้านะครับผมเป็นเพียงผู้ขายนะผู้นำเข้านำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีการเสียภาษีมีการนำเข้าอย่างถูกต้องผ่านกระบวนการศุลกากรนะครับโดยกรมการปกครองเป็นผู้อนุญาตให้นำเข้าคำถามมักจะถูกถามมากเลยว่าปืน blank gun ถูกกฎหมายหรือไม่ผิดหรือเปล่าซื้อไปแล้วกลัวมีปัญหา นะครับก็คือถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับปืน blank gun แบบละเอียดยิบเลยนะเพื่อนๆแนะนำให้ไปดูใน channel ของคุณทนายประวีนะครับหรือว่าคู่หูทนายป่วนนะครับลองเข้าไปดู นักกฎหมายเขาพูดถึงปืนบีบีกันและปืน blank gun อย่างถูกต้องนะครับในกรอบของกฎหมายไทยดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้ว่าปืนที่ทางร้านกำลังรีวิวอยู่ทางร้านกำลังขายอยู่หรือคนที่กำลังมองว่าอยากจะ ได้ไปเล่นได้ไปสะสมนะครับสบายใจได้เลยว่าปืน blank gun เนี่ยถูกต้องนะครับเราอยากให้คุณลูกค้าสบายใจแล้วผู้ที่ซื้อนะครับต้องบรรลุนิติภาวะนะครับความหมายคือผมจะขายให้ผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะขายให้ได้นะต่ำกว่า ยี่สิบ เราไปขายให้นะขออนุญาตเก็บข้อมูลบัตรประชาชนของลูกค้าไว้อย่างที่ร้านอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อควรระวังอย่างเดียวเลยสำหรับปืน blank gun ข้อควรระวังนะครับก็คือห้าม ของปืนเนี่ยกฎมันเดียวกันอยู่แล้วนะครับไม่หันปืนปากกระบอกปืน ไปทางสิ่งมีชีวิตหรือยิงใส่กันในระยะต่ำกว่าหนึ่งเมตรอันนี้ข้อควรระวังสำหรับปืน blank gun นะครับก็ทุกอย่างก็พึงระลึกว่ามันคืออาวุธปืนก็แล้วกันนะครับเราจะใช้มันอย่างถูกต้องให้มองปืน blank gun เป็นปืนของเล่นปืนสะสมปืนแสดงหนังปืนถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครนะครับนะครับโอเคนะฮะมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน วันนี้ ผมจะขอยิงตัวสีทราย กับตัวสีเขียวนี้ นะเพื่อนๆนะ ผมขอยิงอย่างละห้านัดก็แล้วกัน ตัวนี้แมกกาซีนเราบรรจุเข้ามาแล้ว เต็มแม็กนะครับ ผมขออนุญาตเอาออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่นะครับห้านัดเอามาใส่แม็กตัวนี้ สีดำกับสีเงินเนี่ยเราดู รีวิวมาแล้วใช่ไหมดูรีวิวมาแล้วเมื่อประมาณสักสามเดือนที่แล้วผมเพิ่งอัพรีวิวอัปเดตสินค้าไปวันนี้มาใหม่เพิ่มอีกแล้วนะเพื่อนๆนะเป็นเรื่องของสีที่มาเพิ่ม สี่ ห้า ห้านัดนะครับ เอามาใส่แม็กตัวสีเขียวตัวนี้ ผมเตรียมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อน แล้วก็ตัวสีเขียว วันนี้ผมจะให้ดูตรงปากลำกล้อง ตัวสีเขียวเนี่ยผมทำการถอดจุกตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้เป็นจุกเพิ่มแรงดันที่อยู่ในลำกล้อง เพิ่มทำไม ปืน blank gun เนื่องจากปืนเป็นปืนที่ไม่มีหัวกระสุนนะครับ ดังนั้นมันจะไม่มีแรงอัดออกทางปากกระบอก จะไม่มี recoil เยอะเท่าไหร่ เราต้องมาสร้างแรงดันแก๊สหรือว่า recoil ให้เขา โดยวิธีการโรงงานก็คือเขาใส่จุกตัวนี้มา เรียกว่าจุก safety นะครับหนึ่งจุก safety จุกเพิ่มแรงดันใส่เข้ามาแบบนี้ แล้วผมทำการหมุนโดยใช้ไขควงแบน ตัวนี้ หมุนออก อันนี้คือมันเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมฮะ เวลาเราจะเราจะยิงจริงๆอ่ะ เราต้องขันให้สุด แต่ทางร้านจะทำการเช็คขันให้มันสุดเกลียวแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้มันมีแรงดัน แต่ที่ผมถอดออก ผมอยากให้เห็นเหล็กก้านที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวจุก safety อีกหนึ่งจุด ในลำกล้องของปืน blank gun นะเพื่อนๆนะ ทางโรงงานเขาทำมานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูข้างในด้วยนะ จะมีเห็นเห็นเห็นแต่ก้านนะ จะมีเหล็กถักอยู่ ไม่ได้มีอันเดียวนะฮะ มีสามอัน เพื่อป้องกันไอตัว เขาเรียกว่าหัวจุกสีเขียวๆเนี่ยหลุดออกมาด้วย เป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นตัวกรองนะครับ เพื่อไม่ให้จุกพลาสติกนี่หลุดออกมา อีกอีกหนึ่งชั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อสร้างแรงอัดให้ตัวปืนคัดปอกได้ แต่ที่ผมถอดออกอีกอย่างหนึ่งวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือ มีของแต่งครับเพื่อนครับ silencer หรือตัวเก็บเสียงตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวของค่ายยูมาเล็ก ตัวราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ผมเอาใส่ในรีวิวของปืน blank gun ยี่ห้อยูมาเล็ก แต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อยูมาเล็กที่นำเข้ามานะครับ เป็นของปืน blank gun ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ความหมายคือใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดปอก มีการใช้งานได้จริงนะ บาง บางที่ผมเห็นเขาขายแต่ว่ามันเป็นเขาสร้างขึ้นมาเองเนาะ ดังนั้นเวลาใส่เข้ามามันจะไม่ค่อยคัดปอก แต่ถ้าเป็นของแท้มันเนี่ยตัวนี้แพงนิดนึงนะ ใส่กับปืน blank gun ยูมาเล็ก แล้วก็ปืนยี่ห้อคูเซ่ได้ทุกรุ่น ตัวนี้ราคา ห้าพันแปดร้อย บาท ผมก็เลยมายิงทดสอบให้ในรีวิวนี้ด้วย ดังนั้นผมมีลูกกระสุนอยู่ในปืนที่เป็นปืนสีเขียวเนี่ย แมกกาซีนเนี่ยเราเตรียมไว้ห้านัด แล้วก็สีทรายเนี่ยเราเตรียมไว้ห้านัด เดี๋ยวผมจะมายิงทดสอบ หลังจากยิงทดสอบเสร็จตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ แกะให้ดูแล้วก็ถอดสีเขียวให้ดูแล้วกันเนาะ ให้ดูเขม่าที่อยู่ข้างในแล้วดูวิธีการล้างวิธีการประกอบกับนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทดสอบอย่างละห้านัดนะครับ มาอันดับแรกเลยเป็นปืนใหม่ ทุกกระบอกที่ออกจากที่ร้านนะครับ ทางร้านแอดมินหรือว่าทุกคนจะทำเราจะมีพ่นซิลิโคนหรือฉีดหล่อลื่นให้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ น้ำมันซิลิโคนน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันปืน ดับเบิลยู ดี อ่าไม่ใช่ ดับเบิลยู ดี ดิเขาเรียกว่าบอสนี่อะไรพวกนี้นะครับ สามารถมาฉีดหล่อลื่นได้นะครับ แต่ผมจะนิยมใช้เป็นซิลิโคนสเปรย์ เราทดสอบตัวสีทรายก่อนเนาะเวลายิงจะมีประกายไฟออกทางปากกระบอกนะครับแล้วก็จะมีลูกกระสุนดีดออกจากช่องคัดปลอกระบบคล้ายคลึงกับปืนจริงทุกอย่าง เพียงแต่ปืนแบงก์กันไม่มีหัวกระสุนออกมานะครับ มาทดสอบปืนแบงก์กันนะครับห้านัดบรรจุ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า รีคอยนุ่มนวลครับ อ่าเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบฟังเสียง หลังจากที่ใส่เก็บเสียงกันนะครับว่าเสียงมันจะเบาลงหรือเปล่า ทดสอบปืนแบงก์กันนะครับโดยใส่ไซเลนเซอร์เก็บเสียง หนึ่ง เคลียร์นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกที่ยิงออกไปแล้ว ครับ ก็จะดำๆนิดนึงเป็นเขม่า อ่าดินดินที่ใช้ดินที่ใช้ในการทำลูกปืนแบงก์กันเนี่ยจะเป็นดินประเภทดิน เขาเรียกดินผู้ระเบิดนะครับดินดอกไม้เพลิงนะตอนนี้จะไม่ใช่ดินที่เขาทำ ลูกปืนจริงนะครับเพราะนั้นจะมีแรงดันสูงมากอันนี้เขาจะใช้ดินประเภทดินผู้ระเบิดหรือดินดอกไม้เพลิงมาทำตัวลูกกระสุนปืนแบงก์กันนะครับให้มันมีความคล้ายคลึงกับ ของจริง ได้ความรู้สึกได้ความสวยงามได้รีคอยนะครับเวลาเรายิงใช้ซ้อมนะครับทดสอบก่อนที่จะไปยิงปืนจริงได้นะครับบางคนมีมีแฟนนะครับอยากให้แฟนยิงปืนจริงแต่เขากลัวก็อาจจะเอาปืนเหมือนกันไปให้เขาลองยิงดูก่อนนะครับ พอเขายิงได้แล้วค่อยไปสอนยิงปืนจริงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่น่าสนใจนะครับวิธีการถอดนะต่อไป ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อตอนกลางๆคลิปนะครับว่าเราจะมาสอนวิธีการถอดถอดยังไงใช่ไหมครับปืนเหมือนกันง่ายๆครับเหมือนกับปืนจริงครับจับสองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ใช้ปลายเล็บนิดนึงนะจิกกดลงนะครับ นี่กดลงกดลงแก๊บมันจะมีเสียงดังแกรกเมื่อกี้นะเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆครับดึงถอยหลังนะครับจับแบบนี้นะดึงถอยหลัง ยกขึ้นเห็นไหมครับง่ายมากครับดึงถอยหลังให้สุดนะครับเรายกตัวมันยกตัวสไลด์ขึ้น นี่ครับ มันจะมีเขม่าเกิดขึ้นตรงนี้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยครับ เราสามารถใช้ น้ำยาพวกนี้นะครับ ซิลิโคนก็ได้ หรือว่าเป็นสเปรย์บอสนี่ทีบอลใช้แปรงสีฟันเก่านะครับ มาขัดขัด เราจะทำความสะอาดได้แค่ช่องตรงนี้นะครับ แค่ช่องตรงนี้แค่แลมในลำกล้องมันจะ ดันเข้าไปจะเจอเหล็ก จะเจอเหล็กมันจะล้างล้างมากไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ มันจะมีเหล็กหินอยู่เห็นไหมฮะ เหล็กถักอยู่ เราจะล้างได้แค่แรมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี่ครับ ที่มันดำๆตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเราสามารถล้างและขัดขัดขัดได้ สมมุติว่าเราล้างทำความสะอาดขัดเช็ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่กลับ สี่ชิ้นนะครับ guide rod สปริง ตัวล็อกสไลด์ แล้วก็ตัวสไลด์ปืนนะครับทำมาค่อนข้างหนา หนามากนะครับปืน blank gun เอางี้ครับ ใส่อย่างนี้ อ่า อันนี้เราถ้าเรากดไกนะครับ นกมันจะตีกลับขึ้นให้เรากดลงก่อน นี่ดันตัวนกกลับก่อน ใส่ตัวนี้เข้ามาแบบนี้ ในตำแหน่งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เอา guide rod สปริงมาใส่จากด้านหน้า ค่อยๆดันเข้ามาครับ ประคองเข้ามา นี่ให้มันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ครับ จับสไลด์ประกบเข้ามา เสียบลำกล้องเข้าในช่องตรงนี้กับ guide rod นะครับ เสียบเข้าไป ดึง เหมือนเดิมครับ เราใส่เข้ามาแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะใส่กลับดึงลงนะครับ ดึงซ้ายขวาให้ลง แก๊ก เห็นไหมฮะ ดึงให้มันดังแกลบก่อน ดึงถอยหลัง ดึงให้สุดนะครับ แล้วกดลง แค่นี้ แล้วกดปิดตัวนี้ จับ ล็อก เห็นไหมครับ จบแล้ว แค่นี้ เสร็จพิธีครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรีวิว ถ้าชอบสีไหนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวให้กล้องจับอีกทีนึง แคปหน้าจอครับผม อ่ากล้องจับภาพให้สวยๆอีกทีนึงก็แล้วกันเนาะ เรายิงทดสอบให้ชมแล้วนะครับ หวังว่าจะเห็นประกายไฟที่ออกทางปากกระบอกพอสมควรนะครับ โอ้วันนี้ลืมปิดไฟให้ดูเนาะ จะได้เห็นไฟชัดๆหน่อย แต่ผมมั่นใจว่าใครที่เคยเล่นปืน blank gun แล้ว ดูคลิปวิดีโอนี้อยากมีสะสมอีก เพราะมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่มาสีเขียวกับสีทรายเนาะ สวยๆ โอเคครับ ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณท่านที่ติดตามชมกันจนจบนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เอาไว้พิจารณาในการเลือกเล่นปืน blank gun สักรุ่นดีๆนะครับครูเซ่งานเนียนๆ วันนี้ช่างยนต์ขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ